ตอนนี้เราก็มาดูสภาพภายนอกบ้านนะครับ ตอนนี้ก็ มีจัมมาฮะเป็นพรีเซนเตอร์ให้เรานะฮะ เนี่ยกำลังวิทน้ำอยู่นะครับ ตอนนี้ขันด้วย ยิกยิก อันนี้เป็นสภาพ บ้านในซอยสามหกนะครับ นี่เป็นบ้านพี่ไฝนะครับ ถัดมาก็เป็นบ้าน อีทนะครับ แล้วก็บ้านผมเองครับ หนุ่มพันท้าย น้ำก็เหมือนกันนะฮะ อันนี้เป็นบ้านคุณทิพย์นะครับ นั่นบ้านดาบนันนะครับ บ้านแปะนะครับ นี่บ้านตำรวจนะครับ อันนี้ก็บ้าน พี่แต๋วนะครับพี่แต๋วของเรานะครับ